จัดเสร็จเรียบร้อยค่ะสวยมา
จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
กทุกค
<laughs> ค่ะ
น นี่ยังไม่ใช่กลางคืนนะคะโอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ
ใช่ใช่ค่ะเพิ่งจัดเสร็จเพิ่งจัดเสร็จตอนนี้เลยค่ะ
ทีมงาน Living Style นะคะ ไม่เคยผิดหวังเลยค่ะ อยากจะให้เห็น reference นี่ เดี๋ยวแต่โชว์ reference ก่อนตอนแรกส่งไปค่ะ ให้ทีมงานดู ห้องก็คือประมาณนี้ แล้วดู มันใช่เลยค่ะเป๊ะมาก
ใช่
เป๊ะมาก ด้วยความที่ห้องห้องแต่เป็นโทนสีดำอยู่แล้วแล้วพอเจอความสีแดงเข้าไปมันแบบมันคลาสสิกมากเลยอะ
<laughs> สีดำอยู่แล้วใช่ค่ะ
<laughs> ดีใจดีใจมากเพราะว่าเป็นปีแรกที่แบบว่าทำวาเลนไทน์แบบจัดเต็มขนาดนี้แล้วนึก นึกอะไรไม่ออก พี่จิมบอกว่าเดี๋ยวพี่จิมจัดการให้ค่ะ แล้วดูทุกคน สวยมากตั้งแต่ห้องน้ำยันยาวมาที่ห้องนอนเลย
<laughs> ยาวมาถึงใช่ค่ะคุณกระแตส่งรูปมาตอนดึกแล้วแล้วก็เห็นเห็นแล้วไปเล่นแล้วอยากทำมากแต่อย่างห้องนอนน่ะด้วยความที่ห้องมันเป็น
ค่ะ สวยมาก ค่ะ
modern luxury สีดำสนิท
ค่ะ
ชอบมากพอใส่สีแดงตัดปุ๊บมันมันดู
มันสวยเนาะ มันแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
ดูสวยมากเลยค่ะ เราไม่รู้จะพูดคำไหนว่ามันสวยจริง
ใช่
อยากให้เห็นตาเนื้อมากทุกคน แล้วแบบว่าทุกอย่างอะที่ดีไซน์มาก็คือหมอนทุกอย่างนะคะ Living Style ก็คือจัดได้สวยมากค่ะ ใครอยากแบบเนรมิตห้องให้สวยตามใจตาม reference ที่เราอยากได้ก็คือพี่จิ๋มจัดให้แบบเป๊ะตลอดตั้งแต่แบบคริสต์มาสทุกอย่างในบ้านก็คือ ที่นี่เท่านั้นเลยค่ะ ดีใจมาก